รอรอให้ ว่าแต่เราปืนนี้ยิงผีได้ ไม่เป็นไร
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
ฮัลโหล
อะไร
ลืมเลย เฮ้ยอย่าไอ้เหี้ย
นั่นแหละผมผมก็กำลังนึกอยู่แบบมันมันจะไม่เข้าคลิปพี่ลู
มันจะเหลือเหี้ยอะไรเราทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอาไงนะถ้าสมมติถ้ามันมีสองถ้ามันมีสองทางนะเดี๋ยวบอสกับบอลอะไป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 กันเป็นคู่นะเดี๋ยวที่จะไปเดี่ยว
เห็นไหมผมบอกแล้ว ผมขอไปทางที่สี่
อืมผมขอไปทางที่ห้า
ไม่ต้องไม่มี เฮ้ยเหี้ยเอ้ยมันก็ปั่นดีจริงเลยเอ้า
เป็นไง
กดดิวะเฮ้ยกดดิโอ้โหช้าวะกดดิวะเฮ้ย
กดแล้ว นี่
น้องกดให้มันเร็วๆหน่อยสิครับน้อง
ผมนั้นเป็นโจร
ไม่ พี่โล
ขโมย
พี่โล
ว่า
พี่
ผมไม่บูท
พี่โล
โอ้ยพอ
ไม่อยู่
ในของนี้เก็บเลย
อ่ะ
โอ้ยว่าอื้ออื้อ
โอ้ยอย่าพักโอ้ยโอ้ยอย่าพัก
อ๋ออ๋อ
อย่างเท่าเลย
ผมผลักกันได้เหรอทำไงอ่ะ
อ่ะเอาของนี้ไปอันเนี้ยอันเนี้ย
มองกัน
อันเนี้ยอยู่บนพื้นเนี่ยเห็นไหม
เหรอมันมันผลักไงอ่ะผลักไงผลักเลย
ขี้ขวาขี้ขวา
เฮ้ยเอ้ย
มาดิมาดิ
วันนี้วันนี้คือจริงวันนี้
บอสบอสบอสเองเองเองต้องให้บอลด้วยนะเองเองเก็บของหมดนะ
ฮะ
อุ้ยใครเคาะประตู อ๋อ
เฮ้ย
เอ้ย
อะไร
เออนะพี่บอส
เนี่ย
กูมีอันเดียว
มีเดียวมึงกดดูในกระเป๋าดิเพราะเพราะว่ามันให้มาคนคนละหนึ่งอัน
ก็กูมีอันเดียว
เวียนเดียวใช่บอลเองเก็บเองเก็บไว้อย่างไอเนี่ย
กูบอกกูมีอันเดียว
สัตว์
แล้วนะประเด็นคือประเด็นคือถ้าเกิดเราอ่ะถ้าเกิดเราอ่ะเข้าหลังเพื่อนอ่ะมันสามารถกดขโมยของเพื่อนได้ด้วยนะ
เออมันขโมยของเพื่อนได้
รู้รู้รู้มันได้
เนี่ยบอกบอกกี้ต็อกกี้อะข้างล่างเนี่ย
ไหนอ่ะเอานี่เหรอแล้วเราจะมีวอกกี้ทอกกี้ไปทำไมในเมื่อเราก็คุยกันในใน Discord อะ
ไปเพราะฉะนั้นแล้วปิดใหม่
ปิดใหม่ปิดใหม่
นี่มีแฉลงยังอ่ะ
อ๋ออะไรวะ
ทำไม
กดกดกดอะไรนะ
แล้วแล้วมันคอกดกด enter enter
Enter อ๋อ
ใช่
กด Enter ดิ
กดแล้วเนี่ย
อุ้ย อืมไม่รู้กูขโมยของละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โจรที่ดี
ก็บอกแล้วไงว่ามึงอย่ารีบ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันมีสัญญาณการขโมยด้วยแล้วดูที่มันล็อกแล้วเนี่ย
แล้วแล้วเปิดไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ขึ้น
บูท บูทบูทต้องบูทต้องบูทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูได้ไหมตรงเนี้ย
นี่ไงได้ของขโมยแล้ว
ไอ้น้อง
น้องน้องน้องติดคุกได้ไงน้องทำทำคดีแล้วน้อง
ไอ้น้อง น้อง
น้องทำคดีแล้ว
มีบางอย่างอยู่หน้าประตูกูไอ้สัส
ก็บอกแล้วไงว่าอย่ารีบอย่ารีบ
จริงเหรอไหนอะ
ไอ้น้องไอ้น้องต้องไปหาทางให้พี่นะน้องประตูอยู่ฝั่งนู้นมันต้องเปิดจากฝั่งนู้น
พี่เปิดไม่ได้เนี่ยมันล็อกมันขาดกุญแจเองต้องไปหากุญแจมาก็เองรีบเนี่ย
เนี่ยกู โอ้ โอ๊ย
อ้าวทำไมไฟเปิดปิดปิดอ่ะ
โอ้ยตายแล้วเริ่มใหม่ไหม
กุญแจอยู่กับกูไอ้น้อง
เฮ้ยไม่ดิ
เอามาเอ้ย
อ้าวนี่ไงพี่พี่ก็โยนลงมา
เนี่ย
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
อ๋อกดตัวจีดูวาง
น้องสรุปน้องน้องน้องเข้าคุกได้ไงอ่ะ
ไปดิน้อง <laughs> ไปเลยน้อง
<laughs>
เอาเปิดแล้ว
อ้าว
ระวังนะมีเลเซอร์ด้วย
ไหนเลเซอร์
เลเซอร์ไหน
เนี่ย
อันไหน
อ๋อผมเห็นแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไรวะ หนังสือ
เชี่ยเสียงเชี่ยอะไรวะ
อ้าว เจอ
อุ้ย
อะไรวะ
ปิดเพลงก่อนไอ้เหี้ย
เต็ม
เปิดไฟให้แล้ว
อุ้ยไฟแตก เก็บแค่เพชรเว้ย
อืม
มึงไม่ต้องเก็บหนังสือนะเก็บแค่เพชรดีกว่า
ก็นี่ไงผมเก็บแค่เพชรเนี่ย ผมเอาของไปเก็บก่อนนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อย่าไปกดนะอย่ากดนะอย่ากดนะ
<laughs> มีปุ่มแดงๆเราต้องกดนะ
ล็อก บอลระวังเซ็นเซอร์นะระวังเซ็นเซอร์นะ
ก่อนเซ็นเซอร์มีอะไรมันรู้อยู่ข้างหน้า
ระวังนะระวังเฮ้ย
เนี่ยนะก๊อกก๊อกก๊อกเนี่ย อะไรครับ
เชี่ย เชี่ยอย่าเปิดเถอะไอ้เชี่ยอย่าเปิดเถอะกูขอ
อะไรครับ ขอนะ
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> ไอ้คนเฮียเลยมันเคาะมาแล้วเคาะกลับอะ
ไอ้เหี้ยมึงก็อย่าปั่นดิเหี้ย
อะไรอ่ะมันมีคนตอบรับด้วย
เออมึงอ่ะเออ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 
เฮ้ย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 น้อยเฮ้ย
เออ เปิดประตูดิเฮ้ย
เขาเขาไม่รู้แน่นอนนะว่าเราเข้ามาขโมยของเราแบบ
เนี่ยเราต้องเข้ามาในห้องนี้
ใช่
ต้องปิดอ่ะ
อืมเป็นโจร
อืมเพชร
ต้องปิดอ่ะเสียงเหี้ยอะไรวะ
โอ้ย เฮ้ยเฮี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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น อ่ะมีตัวอะไรด้วย
ลูกขยับดิก่อนกูจะผลักมึง
อ๋ออืม
ต้องจ้องมันไหนตัวเนี้ยต้องจ้องมันไว้อะ
เฮ้ยบอสกูเดินไม่ได้ว่ะแม่งมีเลเซอร์
ตัวอะไร
มึงเดินกลับมาเด้
พวกพี่ไปไหนกันแล้ว
อยู่ทางเดิมอยู่ทางเดิม เอามึงดูเลยนะไอ้น้อง
กูดูไว้อยู่กูดูไว้อยู่
อะไรวะข้างล่างกุญแจหมดเลย
มุด มุดเข้าไปหน่อยมุดเข้าไปหน่อยมุดเข้าไปมุดเข้าไป มุดเข้าไปเร็ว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 
อะอะไรอ่ะ
เออนั่นแหละโอเค
โอ้
เอา
อ้าว
ชุบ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 
โดนอะไร
ไอ้ กูยังไม่ทันเข้าไปเลยไม่ปิดประตูอัดกูกูอย่างชอบเลย
เฮ้ยเขาขโมยของ อืมขโมยขโมยของเลย
จะตายแล้วนะ
แล้วมันชุบไง
กูจะตายจริงแล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงไฟเอามันชุบไม่ติดอ่ะ <laughs> ตีนพี่อยู่นิ่งๆหน่อยตีนพี่ขยับแล้วมันชุบไม่ได้เออ ทำไมเรารุนแรงจังอ่ะ <laughs> ปิดประตูแต่เรา
อ้าวไอสัตว์มีตรงนี้ตัวหนึ่งสองตัว
อ๋อก็ที่เราขังไว้ป่ะ
ถ้าไฟดับแล้วเราจะเปิดยังไงอะ
เนี่ยแล้วก็เอานั่นแล้วก็เอาแล้วก็เอานี่ดิ
กลับเลยก็ได้มั้ง
เอ้ย อะไรอ่ะเอ้ยปีนโซฟาได้ด้วย
กลับเลยก็ได้มั้งได้ยอดแล้วเนี่ย
ไม่เอามงกุฎเหรอเขาบอกต้องเอามงกุฎด้วยนะ
อืม
ก็มึงจะไปยังไง
เนี่ย
เอ้ยกูอยากรู้อ่ะพี่ลูกอยู่นิ่งๆดิ
ทำไม
อะไร
เออ ไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ มึงทำเหี้ยอะไรมึง นางมาแล้วไอ้ทำเหี้ยอะไรมึง มึงปลุกกูอยู่นี่เลยเหี้ยเอ้ย บอสเรากลับไม่ได้บอสมันต้องเราต้องหาทางออก
พี่ลูกรู้ว่า ไม่เป็นยังไงอยากรู้ไหม
<laughs> อย่ายิงผมอย่ายิงผมโอ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อตายได้แค่ตายนะ
เออพี่บอลพี่ยิงผมทำไม
เอ้าไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมพี่ลูกเป็นอ่ะ
พี่ พี่เอามานี่เลยเอาปืนมานี่
เออ เฮ้ย
เออเนี่ยผมไม่เป็นไรเลย
เสียงพี่ลูกโคตรเฮี้ยเลยเลย
พี่ยิงผมเหรอ อ้าวเพราะว่าผมเป็นคนแข็งแรง
เฮ้ย เราออกไปไม่ได้นะบอสเราต้องเราต้องเราต้องออกไปทาง exit เราต้องหากุญแจออกไปให้ได้
เออ
เออเออ
งั้นเดี๋ยวกูมา
ปวดยอ รอรอ ว่าแต่เราปืนที่ยิงผีได้ ไม่เป็นไร
อ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
อ้าว โอ้โอ้เหี้ยเฉียดโดนอะไรไป
โดนโดนโดนเตะหัวไอ้เหี้ย
ใครเตะผม
เนี่ย
ปล่อยให้นางสี่สี่สหายเขาอยู่ตรงนั้นไป เนี่ย
เสร็จละ ออกได้
อุ้ย
ต้องทำอะไรอ่ะอ๋อ
อุ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
อะไรอ่ะ โอ้หลับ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 เออ
แล้วกูไปไม่ได้ไง
พี่สู้ๆนะเราเรากลับ
บอส บอสมันต้องไปเปิดสวิตช์บอสข้างในมันมีสวิตช์อยู่เร็วๆเข้า
กูไป
<laughs> พี่บอส
เหี้ย
วิทเอ่อ thank you
แม่งเข้าไปกันแม่งไม่บอกกูไอ้สัส
โอ้ ยเกมเราหาย นี่ไง เนี่ยเอ้ยผมว่ามันต้องมีอะไรหรือเปล่า
เออ ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
ไปกลับหมดละเออแต่
ไม่มีไม่มี
กลับไงอ่ะ
ประเด็นคือเราจะกลับยังไง
อะไรเลยเหรอ
มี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 มงกุฎ
ได้แล้วได้แล้วได้ ได้มงกุฎนะ
แต่คือเราจะกลับยังไง
ต้องต้องหันหลังอ่ะหันหลังไปแว็บนึงอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่หันหลังแล้วนะ
อ่ะได้
อ่ะสามสองหนึ่ง
ยัง
มาหาไปเลยสองคนอาหารไปเลยเดี๋ยวจัดการมา
อ่ะได้ได้ได้หันแล้วหันแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่ขยับเลยเหรอเออมันไม่ขยับเลยอ่ะ
เออ มันขยับช้ามากเลย มันมันมันขยับเว้ยแต่มันขยับช้า
อยู่ยังพี่อยู่มุมนี้อ่ามองไม่เห็นมันละ
กิ๊กหาแม่งมาสักทีดิวะ
มันแค่ขยับเลย
มาละมาละเริ่มละเริ่มละ
เนี่ยพี่พี่ไปด่ามันนะเรียบร้อย
เออวันแล้วมัน
ผมว่าเราต้องนับสักสองวิในใจ
เหี้ย กลัวได้ละ
เออแต่มันมีสี่ตัวไม่ใช่เหรอเราเห็นแค่แค่สองผมว่าด้านหน้าเรานั่นไงกูว่าแล้ว
ดักกันยังงี้
โอ้
กลับไปที่
ผมว่าเดี๋ยว
ว่าละต้องแบบ
นับนับสองวิในใจพี่
ต้องมีคนเฝ้าอยู่ข้างนอกจริงๆด้วยไอ้เหี้ย
ใช่ไงว่าแบบมันมาแค่สองแต่เราเห็นตั้งสี่ตัว อีกเออ
ไอ้เหี้ยนั่นมันจะเข้า
พี่ผมว่ามันไม่ขยับเลยอะตรงประตู
ตรงประตูนั่นๆขยับแล้วนี่
ขยับแล้ว
ขยับแล้ว
เออใช่ประตูโล่งแล้วแต่โอ้โหพี่พี่พี่ก็ชำนาญการพิเศษเกิน
นี่ไง กูกูออกได้แล้วนะ <laughs> กูออกได้แล้ว
อันนั้นมันเรื่องของพี่ไง
เออพี่สบายแล้วว่ะ
อืมได้อยู่ได้อยู่ ไป
ดูดูดูอยู่ดูอยู่เออ
โอ้ย
เออเออเออ
ไปไปออกออก
ไม่ต้องปิดไอ้เหี้ยมันทะลุได้
ไปไปไปทาง
แม่งเราไม่
เออ
exit ไปทาง
เห็นมันอ่ะมันเห็น
exit ไปทาง exit
พี่ผมผมไม่รู้นะผมคิดไปเองไหมแต่ผมรู้สึกตัวที่ห้ากำลังจะมา
คิดเอง
ทางออกอยู่ไหนตอนนี้ไงเจอละ
นี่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 
ผมผมมีกุญแจผมมีกุญแจกุญแจอยู่ผม ไป อ่ะแล้วไงต่ออ๋อต้องกดค้างกดค้าง
เอ้า
เอ้า อันนี้คือกลับยัง
เรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วแล้วไอ้คนหนึ่งอ่ะ
อ๋อ นี่ไงมาละครบแล้ว
อ่าเรียบร้อย leave
แล้วก็แล้วก็รีบอ่ะ
กด E กด E เออ
โชคดีไปที่เจอไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
จริง
เฮ้ยโอ้ยสี่ห้านาทีเหี้ยพอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
มาผมพร้อมจะลุยแล้ว
มันมีดาบเดียวตอนนี้แค่ demo เฉยๆตัวเต็มมันจะมี
หรือว่า หรือว่าอันนี้ผมเดานะหรือว่าพวกผีปีศาจมันจะแล้วแต่ด่านเปล่า
ใช่มันแล้วแต่ด่านเอ้ยไม่ใช่ดิ
เอ้า
ด่านด่านเดิมแต่ว่ามันซูม
ก็
อ๋อ
เหมือนที่พูดไปโชคดีไปให้เจอแม่งเจอไอ้ตัวเหี้ยนั่นเลยง่าย
อย่าเก็บพวกพวกนี้นะมันมันมันไม่สำคัญแล้วเราเดี๋ยวเราจะไปไอห้องนี้กัน
เก็บแค่เพชรพอแล้ว
ไอเนี่ยบอกค่อยๆเดิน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 ดูที่มันมีอะไร
เออยังไงก็ต้องเข้าไอ้เหี้ย มันมันค่อยๆไม่ได้ไอ้เวน
ทำไมมันมีอะไร
มันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันบังคับ
มันบังคับ
โอเคถ้างั้นอ่ะต้องโยนกุญแจมา
ก็ถูกแล้ว อ่าโยนไปแล้ว
เอ้า
อ้าว
อ้าวแล้วโยนกลับทำไมอ่ะ
ที่ไม่ได้โยน
มันไปโดนตีนพวกมึงมันก็เลยกระเด้งกลับมา
อ๋อ
ไปไปเปิดที่กู
<laughs> นึกว่านึกว่าพี่บอสโยนมาให้แล้วพี่ลูกก็โยนกลับ
ระวังนะ
มันมีพวกเพจซ่อนซ่อนตามหลืบเลยนะ เอ้ยใจเย็นเย็นไปอยู่
กล้องกล้องราคาศูนย์บาทไม่ต้องก็ได้มั้ง
แล้วรอบนี้เราคุยด้วยคอร์แล้วเหรอ
โอ้ยคุยดีขอก็พอโอ้ยแสบตาชิบหายเลย
อะไร
ค้างวะมันมันมันแชะแล้วมันค้างวะ
ค้างค้างนานมาก
อ๋อโอเคงั้นกูรู้ละ
มันเอาไว้แชทผี ฟ้าผ่านี่มันหมายความว่าผีออกล่าแล้วหรือเปล่า
ใช่
อืม รีบจังอะ โอเคไปไปได้มาสองหมื่นเจ็ด ห้องนั้นดูยังอะอ๋อเขาไปแล้วนี่นะเพราะพวกพี่ก็ไปเปิด
ไปเปิดดิ
เอ้ารอบนี้ห้องนี้เปิดได้เพราะห้อง อุ้ยของล้ำค่าบึ้มๆเลยตรงเนี้ย เออวิ่งสบาย
ถ้าเจอตัวเดิมก็ออก ออกเกมอ่ะ
แล้วเดี๋ยวได้ของใหม่เดี๋ยวได้ของใหม่ไม่อยากได้ของเก่าไม่อยากได้ของเก่า
อุ๊ยตัวใหม่ตัวใหม่
อะไร ตัวอะไรอะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้พูดดิ
อะไรอะ ไม่รู้
เขาเขาโดน jump scare
อ๋อ มันคือตัวอะไรอยากรู้
ไอ้เอ้ย หัวใจกูแทบวาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ใครผลักผม
เปิดดิ เปิดดิ
อ่ะเปิด
โอเคเราจะได้รู้ละว่ามันไม่ใช่ตัวเดิม
มันคือตัวอะไรอยากรู้เลย
มันเป็นหุ่นแบบว่าอยู่ในที่มืดแล้วแล้วแบบมองไม่เห็นหน้า
อ่า
พูดอีกแล้วเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวใส่ฟิวก่อนนะ
ได้
อ่ะพี่ได้ฟิวมาแล้วนะไอเนี่ย
โอเค
โหเราเจอฟิลไวอยู่นะเนี่ยตาเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราเจอคุณอีกแล้วเหรอ
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวพี่บูทอ่ะอ่ะอ่ะบูทไปขึ้นไปขึ้นไป
นะ โอเคขึ้นมาแล้ว
ขึ้นไป
อะไรนะ เฮ้ยมึงเดินไปดิ
เดินไปดิ
<laughs>
สัตว์ สัตว์เอ้ย
โอ้ย
สัตว์เอ้ยหน้ากูชาเลย
ไป
พี่เออ
ไปเปิดไปเปิด
พี่ผมไป
เดินไปสิ
<laughs> ผมไปไม่ได้ผมติดพี่นั่นแหละ
โอ้ย
โอเคเปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยหน้ากูชาเลยเหี้ยหน้ากูชาวาร์ปเลยเหี้ยเอ้ย
<laughs> ผม
เปิดประตู
ประตูไหน
โอเค
ผมนั่นเป็นโจร อ่ะอ้าวรอบนี้ไม่มีตัว
เอ๊ะ
อืมไปมุดตรงนี้กัน
อุ๊ย
<laughs> ลาก่อนไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบใจเย็น
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
ไอ้เอ้
ไอ้เหี้ยแม่งตัวใหญ่ๆแม่งอยู่หน้าประตูกูแบบโอ้
ย
แลบแลบใต้โต๊ะได้ด้วย
กูหนีเลยเมื่อกี้
เนี่ยแลบใต้โต๊ะได้ด้วย <coughs> แต่เราก็ต้องย้อนเอาของไปใส่กระเป๋าอยู่ดีอะเพราะยังไม่ครบสี่พันห้าเลย
ของเต็มตัวกูอะ
อืมจริง <coughs> ไปห้องนี้
ห้องวาว
ไปใส่ก่อนไหมเอาของไปใส่ก่อนเถอะเฮีย
เฮ้ยเสียงเท้าดังๆเสียงเท้าหลัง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 
ว้าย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 มาเร็วไม่ทันเร็ว
รอดไหม
รอด รอด
ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมเหมือนได้ยินเสียงอะไรเป็นเสียงเท้าดังๆอยู่ด้านหลังหันไปนี่แบบกำลังจะงาบพี่ลู่เลยเงี้ย
โอ้ย
อ้าว อะไรอะกดได้บอล
มามาปาใส่กู
โทษทีแล้วกันอันไหนมันสามร้อยทิ้งออกเลยสร้อยสร้อยมันสามร้อยอ่ะ
มัน มันขายได้ตั้งหกพันเลยนะไอ้รูปโลกเนี่ย
อ๋อเปิดประตูให้กู
นี่เปิดแล้ว
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไปเลย
ฮะผมไม่ได้ปิดนะ
อ่าบอกเฉยๆว่าไม่ต้องปิด
ห้องไหนวะ
เออใช่มันอยู่นี่เออพี่พี่ไอ้ไอ้ไอ้ขาว
เฮ้ย
มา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 ไล่มึงอะ
อะไอ้ขาว
เออ
แล้วไปหาพี่ลูกแล้ว
<laughs>
อ๋อ
ไอ้น้องกูกูจัดการมันได้
อ๋ออ๋ออ๋อวิ่ง
สวย พี่พี่จัดการมาไง
วิ่ง วิ่ง
ไปทำไม มันมันหายไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปทำไมมันหายไปแล้ว
เหรอโอ้ย
ใช่ แล้วพี่จัดการมาได้ไงถ่ายรูปเหรอ
เออมันมันแพ้แฟด
อ๋อ
เปิด
ระวังนะ
แต่เราก็ปล่อยให้พี่ดู
ประตูสิ
ระวังนะระวังนะ ระวังเลเซอร์นะ
มันมัน มันบังคับโดนหรือเปล่าอันเนี้ย
ไม่ไม่ไม่มันมีเลเซอร์ต้องลองก้มลองก้มไปเปิดดู
เออเลเซอร์อยู่ตรงเนี้ย
ไม่เห็นนะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงหน้าประตูเนี่ยมายืนตรงนี้
เดี๋ยวพี่ล็อกเปิดเดี๋ยวพี่ล็อกเปิดสวิตช์
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นแดงๆตรงนั้นป่ะ
ดู อ๋อเปล่าเออ
เฮ้ยเฮ้ย
มาละ
พี่ผมมาอีกแล้ว
อย่าเฮ้ย
อ่ะพี่ลูกมึงเอากล้องไป
โยนมา
พี่ลูก
มันมาอีกแล้ว
เออ
เออ เห็นป่ะไอ้แม่งแฟดมีประโยชน์ว่ะกูรู้ละไปละ
มันมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่ได้หมดแล้ว
พี่ลูกพี่ลูกพี่ลูก แล้วแล้วเราควรทำไงดี
แย่ละ แย่ละ เตรียมตัวไปเก็บเตรียมตัวไปเก็บกล้อง โอ้ย
อ่ามันหายไปแล้ว แต่มันก็กำลังมาอีกตัวหนึ่ง
มันอยู่ข้างนอก
เร็วเร็วเร็ว
เร็วๆแม่มึงอ่ะ
ไม่ได้เร็วอ้า
ตาย
โอ้ shit แล้วเราโดนขังอยู่นี้แล้วแล้วเราไม่มีคนเปิดประตู
มันหาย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 
แล้วแล้วเราจะเอาไงอะเราออกไม่ได้
เออแล้วเรา
โอเคมันมาอีกตัวแล้วเอาลาก่อนเออ
อาจจะของฟรีอีกนะ
<laughs> ไม่ต้องของฟรีผีจัดการให้เลย เออตายหมด
คนมีกล้องก็ต้องแล้วคนมีกล้อง
นะ
กูกดถ่ายแล้วแต่มันไม่ออกอ่ะกดตัว
สัตว์มัน
ไม่เดินหนีเลยนะยืนรอความตายไอ้เหี้ย
กูเดินหนีไม่ได้
โลกความตาย
ไม่เดินหนีได้ไม่ไปไอ้ก็อยากชอบเลย
เน้นเน้นโลกความตายอันเนี้ย
คนข้างในแบบยืนรอกันนะแม่ง <laughs> ยืนรอความตายไอ้เหี้ยมาพอ รู้ละ
มาก่อน
เราเรายืนรอความตายนะ
แล้วคือแบบแล้วคือแบบว่า